ลมเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ เราจะไปเริ่มต้นจากทางไหนก่อนเลย เยอะเกิน ตลาดใกล้บ้านแต่เราไม่เคยมาเดิน ดูคนขายหมูทอด ดูคนสิครับหมูสามชั้นทอดน้ำปลา ดูสิครับดูหางแถวสิครับคุณผู้ชม คือสิแสบคักเนาะ คนชาบักหลายหนึ่ง หาเลาะหาเลาะ นี่ยังนี่ คือซีดหลายแต่ซีด จอดรถสะดวกสบายนะครับแมงกะไซก็เยอะ เอาไปหาเลาะดูได้มีอะไรให้กินบ้าง บรรยายไม่ถูก มีอะไรบ้าง ต้องมาดูกันเองนะครับ ลูกชิ้นทอดครับ นี่ยังนี่ นี่ยังหอยบอกสตรอเบอรี่ หมาล่าปิ้งย่าง เห็ดเข็มทอง ของดอง โรตีสายไหม บะบิด ทาโกยากิ ไส้ทอด สาคูไส้หมู ลูกชิ้นทอด น้ำหลากหลาย อ้าว รถของท่านเกิดอุบัติเหตุนะครับเดินไปกลับไปที่รถด้วยนะครับ ว้าว มะม่วงเบา น้ำลายแตก ผัดกะเพรา ยำ ขนมปัง น้ำจิ้นหลี่ป่ะ น้ำลำไย แก้วเล็กแก้วใหญ่ เอาแก้วนี้เลยครับ ลำไย ลำไยครับ กินน้ำลำไยกินน้ำไยลำไยใหญ่ย้อย แก้วเล็ก30แก้วใหญ่40 ข้าวแตน นี่ได้มาแล้วน้ำลำไย ก๋วยเตี๋ยวแห้ง กุ้งแช่น้ำปลา ยังไงบ้างคะรสชาติ รสชาติเหมือนน้ำลำไยเลย ทอดมัน นี่เจอทอดมันเขาดิ่งมาเลยครับทอดมัน ว้าว ต้องใหญ่เท่านั้น เล็ก40กลาง50ใหญ่60ครับทอดมันครับทอดมัน ถามเขาสิเขาใช้มันอะไรทอดมันแก้วหรือมันฝรั่ง อ้าว แล้วแต่นะ อันนี้ขนมจีนครับขนมจีน หมึกกระตอยกล่องละ100น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวต้มมัด หมด ไปล็อกไหนต่อ วนขวาไหมวนขวาไหม ดูอะไร ไม่แพงกินไม่แพงของกินไม่แพง ของกินไม่มีคำว่าแพง กล่องละ100ซื้อปลาหมึกแถมกล่องด้วยเห็นไหมพี่เขาให้ชิมด้วยเห็นป่ะ
ใส่ขวดได้เลยนะคะ
เอาเลยชิมก่อน
100เดียวค่ะ
แม่ ถ้ามีน้ำเป็นฟองๆเขาหน่อยน่าจะดี กล่องละ100นะซื้อปลาหมึกแถมกล่องด้วยนะครับเนี่ยเห็นเปล่า เอาแล้วเลี้ยวขวาไปเจอหมึกโวยวายอีก <laughs> เป็นไงล่ะซื้อทั้งตลาดเลยไหม มีหมึกโวยวายด้วย เอาอีกไหมกล่อง ถ้วยเล็กไหม ซื้อเสร็จเราก็ต้องไปเล่นเก้าอี้ดนตรีต่อนะครับตรงนี้จะมีพื้นที่ให้นั่งกินนะครับเอาไหมหมึกโวยวายไหม 60เล็ก60เอาไหม ไม่เป็นไรกินไม่หมดเอาไปกินต่อได้อยากกินไวๆก็กิน ลองไหม
ว่าจะกินเบียร์เปล่า
มีคนเลี้ยงก็กินหมดแหละ เนี่ยกุ้งกระเบื้องแม่ ตามบะดุกฟูลูกสาวจะกินไหมเนาะ นี่คืออะไร ลูกชิ้นหมูทำเองด้วย น้ำมะพร้าวน้ำแตงโม เราไปเลาะก่อนนะครับ ของกินมันเยอะเกิน นี่ตอนนี้เราได้มา น้ำลำไยปลาหมึกกระตอย หมึกกระตอยทอดไม่ปลาหมึกไม่ใช่ปลา น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำส้มคั้น เอาไปไหนต่อครับ ฝั่งนู้น เดินไปเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาอกทะลุ อยู่ที่ไหนอ่ะเขาอกทะลุ
เบียร์ขาว
ฮะ
กินเบ้า
อ๋อลานเบียร์
กินเบ้า
ไม่เอา ไปซื้อธรรมดาดีกว่าอันนี้เขาบวกเยอะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือห้องแอร์เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยซุ้มโค้ก ไปไหนดี ถ้าจะกินอะไรก็กินนะครับเดินเดินซื้อแล้วก็มานั่งกินเนี่ยครับที่โต๊ะเนี่ย เอามาเดินหาโต๊ะนั่งกินนะครับ บรรยากาศอากาศไม่ร้อนครับวันนี้ ลมเย็นสบายๆถ้าฝนไม่ตกนะ นี่ของกินเยอะครับเนี่ยหมูซี่โครงครับหมูซี่โครงขาหมูครับ ข้าวจี่บ้านเฮาก็มีครับ ขาดปลาแดกบองอย่างเดียว
อยู่ตรงนู้น
ส้มตำพารวย สาไข่มุกพนะ คัตสึด้ง หมูย่าง วันหลังต้องชวนลูกสาวมาหาของกินที่นี่แหละ เยอะจัด นี่คืออะไรครับคิมบับเกาหลี ลูกสาวจะกินอะไรหอยแมงภู่ หอยนางรมแมลง ตั๊กแตนปลาทังกา คัตสึเบนโตะ เอแค เอ๊ะ ทำไมคุณผัดกะเพราจังหรือว่าคนละโซน ส้มตำครับ เอ้าเรากลับมาที่เดิมหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่น้ำลำไยเหมือนกัน <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะขนมหวานขนมไทยครับ สเต็ก ซี่โครงอบ ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปลิ้ง ว้าว ขนมปังไส้ทะลัก ลูกสาวจะกินไหมเนาะน้ำแตงโมปั่น นี่ไงคิมบับ เคบับ หรืออะไรไปฝากลูกสาวดี โต๊ะเยอะนะครับ ฮะ แล้วแต่เลยค่ะ เดินให้ทั่วๆไปละ น้ำอารมณ์โบราณก็มีโอ้มีซูแนวตัวเนี่ย เบิร์ดแต่แนวกิน อะไร ซูซิซูซิ นี่ยังนี่แกงข้าวซอยก็มีโอ้ ครบทุกภาคแล้วตอนเนี้ย นะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณ เจลลี่ หมูสเต๊ะ เวียนหัวไหมเนี่ยครับคุณผู้ชม กล้อง นี่คืออะไรลาบหมูทอด ชากาแฟ มันญี่ปุ่น ข้าวหมูแจ่วไหม
ถ้าเปลี่ยนใจเป็นเฉาก๊วยนมสด3เลยได้ไหม
เฉาก๊วย เฉาก๊วยนมสด ตัวตัด บาร์บีคิว ผลไม้ เอ๊ะเรากลับมาที่เก่าแล้วนะจ๊ะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าวคนละฝั่งเหรอ สินค้ามันหลักคล้ายๆกันนี่นา นี่อะไรเนี่ยเป็ดย่าง กุ้งดองทะเลดอง แซลมอนดอง3 ชิ้น 3 ชิ้น 20มันม่วงทอด ไข่นกกระทา สนใจเหรอ ฮะ ขนมปังก็ขนมปังสิคะ
พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ยากิโซบะ มีทุกอย่างจริงๆครับ แนะนำว่าคนที่จะเดินเลยครับแนะนำว่าเดินให้ดูก่อนทุกซอยก่อน เพราะว่าถ้าท่านซื้อมาแล้วท่านจะ คิดว่ารู้งี้มาซื้ออันนี้ดีกว่า อย่างนี้เลยครับ ซอยต่อไป นั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้นะครับคุณผู้ชม ลงสถานีคปอเลยครับ ลงสถานีรถไฟฟ้าปุ๊บเดินถึงตลาดเลยครับสะดวกสบายครับ ถ้าไม่อยากขับรถมาเอง ดูคนสิคนเยอะนะ
25 บาทจ้ะลูกค้าจ๋า หมูร้อยกระเทียมพริกสดกล่องละ25 บาทจ้าลูกค้าเลือกได้
คนติดคนติดซอยนี้คนติด
บอกว่าอยู่เซฟวัน
กุ้ยช่ายทอดก็มีครับ เอาจริงๆอ่ะมันมีทุกอย่างอ่ะ หมึกย่าง ดังโงะ ดังโงะไก่ต้มน้ำปลา
เอ้ยมีไก่นะเอาไหม
หมูกรอบหมูกรอบ
อ๋อโอเคโอเคโอเค เอาแล้วเอาอะไรอ่ะจะเอายำเหรอ
ไข่กระทะครบใบตอง ปอเปี๊ยะสด ขนมไทย ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน กุ้งเผา เนื้อทอด ย่างไส้แตก คืออะไร ไก่ยอทอด ชีสชีส บาร์บีคิว เนื้อย่าง ยำแหนม ยำขนมจีน ไส้หมูทอด ต้มหอยก็มีพะนะหนึ่งหอย มาเด็ แมงกะพรุนย่าง แมงกะพรุนพ่นไฟ โรตีกรอบโรตีบางกรอบ เคฟเย็น มีอีกครับมีอีกซอยครับ หอยแครงหอยแมงภู่ กะหรี่ปั๊บ พิซซ่ามินิ บาร์บีคิว ถังหูลู่ ข้าวไข่เจียว ยำ ยำยำ
ไม่มันเป็นน้ำที่เขาแช่ ยำ20 บาทเลยจ้า 3กล่อง 50 บาทเลยนะคะดูกันได้ค่ะกล่องละ20
ไอศกรีม
3กล่อง50นะคะ
น้ำมะพร้าวปั่น
ร้อนเลยจ้า
กุ้งอบวุ้นเส้นจ้า น้ำปั่นจ้าเลมอนปั่นจ้า แม่สนใจเปล่าเคยกินเปล่าเลมอนปั่น กุ้งมะนาวหมูมะนาว หลายคัก บ่อึดแต่แนวกิน อย่าลืมนะครับใครมาแนะนำให้เดินดูให้ทั่วๆก่อนนะครับ ถ้าท่านอยากกินอะไรก็จำร้านให้ได้แล้วกันว่ามันอยู่ซอยไหน ก็เดินกลับไปซื้อบัวลอยไข่หวาน หมูย่างก็มีครับ เนื้อพวงก็มีครับ หมกหน่อไม้ก็มีครับ หมกหน่อไม้บ้านเฮาก็มีแม่พี่น้องเป็นตาแซ่บแท้ อ้าวนี่ร้านเดิมเปล่าครับ ไม่ใช่เหรอครับ แสดงว่ามีสองสาขาใช่ไหมครับ เนี่ยห่อนี่แม่ชอบกินไหมเหรอ ที่มันเป็นห่อผักเนี่ยข้างใน ขนมชูโด คืออะไรก็ไม่ทราบ นะครับ ขนมปลาครับ ชิ้นละ10 บาท
น่าจะฝั่งนู้นนะเก็ต เดินออกไป
มีอีกล็อกหนึ่งครับพี่น้องของกินครับ อันนี้เราแค่อยู่แค่โซนของกินนะครับเนี่ย เดี๋ยว ยังไม่ได้ไปโซนของขายของใช้เลย ฝั่งของใช้ครับฝั่งของใช้ของช็อปครับ เสื้อผ้ารองเท้าแฟชั่น หลังจากที่ ท้องอิ่มแล้วเดินย่อยครับคันนี้
ให้กิ๊ก กิ๊กกันนะ
อือหือ เยอะไงเยอะ
ดึงได้ไงมันไปทั้งวันเลย
เยอะ อืม
อืม
อืมกล้ามันเหรอ ไม่รู้อ่ะฮะ
จะกล้ากินกรอบไหมเนี่ย
ฝังหูลูก เอาบนนี่เครื่องน้ำตาล
แต่มันจะขยงกันตรงนั้น
อืม ไอ้25 บาท มี4 ลูกเหรอ หวานเจี๊ยบ ฝั่งของใช้จะเป็นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็มีพวกร้านตุ๊กตาร้าน อะไรพวกนี้ด้วยครับ แต่เสื้อผ้าเยอะหน่อยสัตว์เลี้ยงเพิ่งจะเห็นร้านแรกครับ มีน้องต่ายด้วย ให้อาหารน้องต่ายด้วย โอเค กลับบ้านกันดีกว่า อิ่มแล้วเที่ยวแล้วเดินย่อย bye bye นะปูนปูน